สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 15 นะคะ กันยายน 2568 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะพี่น้องคะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะมีโปรพิเศษอยู่หมดเขตวันพรุ่งนี้แล้วนะคะพี่น้องคะเนาะยังทันอยู่สำหรับคืนนี้ทักไลน์มาก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะเช็คให้ชัดเจน 4 เดือนสุดท้ายของปีนะคะเราควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษแล้วก็คืนนี้ถ้าสมมุติว่าทันนะคะคุณป้าหมอจะลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภให้กับพี่น้องนะคะพี่น้องคะในเที่ยวนี้ช้านิดนึงคุณป้าหมอมีภารกิจนั่นเองแต่พยายามจะลงให้ทันนะคะคืนนี้เราก็จะได้เตรียมดูกันนั่นเองค่ะเพื่อเป็นแนวทาง เอาละค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูกันค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนนะคะอ้าวรู้สึกว่าสบายใจไทยแลนด์นะคะลันล้าลันล้าออกนอกพื้นที่ไปพักผ่อนด้วยในตัวหาลูกค้าด้วยนะคะดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยยังคงที่จะประหยัดอดออมนะคะยังคงที่จะบริหารจัดการการเงินได้นะคะเรื่องของการงานก็ยังคงเด่นอยู่นะคะนั่นหมายความว่าภาระงานหนักๆแหละแต่สามารถเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะอุดมสมบูรณ์ขึ้นสุขภาพดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ก็ดีดีนะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันอาทิตย์หน้าจะเฮงละค่ะสาธุรับคำทำนายไว้เลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียร ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข0 4 1 5 0 4 1 5 ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะที่จะทำนะคะไอ้คิดทีละอย่างทำทีละเรื่องแล้วก็รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะเรื่องของการงานโดดเด่นนะงานที่ทำเป็นทีมก็ดีนะมีเรื่อง ที่ให้คิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่านะในบางครั้งก็อาจจะคิดลบหน่อยๆนะคะหรือมีปัญหาเก่าๆย้อนกลับมาให้แก้ไขแต่ก็ไม่หนักหนาสากันเนาะพี่น้องวันจันทร์ก็พยายามคิดน้อยๆหน่อยนะคะอันไหนที่มันผ่านมาแล้วก็ขอให้ผ่านไปแต่ยังมีคนรักคนในครอบครัวนะคะยังคงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องอยู่นะคะ ราชาเหรียญยังคงมีสายเปย์บริการพี่น้องวันจันทร์อยู่ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะที่เราคำนวณของเราขึ้นมาเองส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข7655 7655ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับวันอังคารนั้นการงานนะคะดีค่ะมีโปรเจกต์งานเข้ามีงานเข้ามานะคะแล้วก็อาจจะเริ่มงานใหม่นะมีไฟมีพลัง นะคะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์หลังจากที่รอคอยมานานในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบและเป็นคำตอบที่ดีนะคะพี่น้องคะโชคดีในส่วนของบริวารบุตรหลานนะคะคนในครอบครัวมาร่วมฉลองกัน พี่น้องวันอังคารไม่มีอะไรนะคะถือว่าดีเหมือนกันในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1239 1239ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันพุธกลางวันบอกว่าการงานเด่นนะคะกิจการโอเคควบคุมทั้งงานบริวารและกิจการได้เป็นอย่างดีแต่ว่ามีความเซ็งหน่อยกับบริวารหรือเรื่องเดิมๆเบื่อเรื่องเดิมๆนะคะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะถ้าเราเซ็งในเรื่องของการเงินนะคะอย่าเซ็งค่ะลุกขึ้นมาค่ะในวันพรุ่งนี้มีเงินสดๆเข้ามือแล้วค่ะนะคะพบทางออกทางสว่าง โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีทุกเรื่องนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางวันดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องคะเหลือแต่ว่าเราจะต้องปรับปรุงตัวเองเป็นหลักแค่นั้นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 9แล้วก็19 4 9 1 9ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนบอกว่าหัวห้อยหัวทิ่มนะเครียดวิตกกังวลนะคะและก็ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนนั้นระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะแต่ว่าดีเด่นมากในเรื่องของการเงินได้เงินก้อนโตเข้ามานะคะมีโชคก้อนใหญ่นะโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะโชคดีในเรื่องของ บ้านช่องนะคะกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีนะคะในเรื่องของการเงินดีเยี่ยมเลยการงานก็ดีเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านอาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่ไปแก้ปัญหาไปหาหมอไปทำบุญก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า อย่างนี้ไปตามหมอนัดนะให้ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นหลักกันค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนคือเลขที่บ้านส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1 2 0 4 6 1 2 0 4 6ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีกลุ้มเครียดเรื่องอะไรคะ มีความกังวลเอาเยอะๆเลยถึงขนาดนอนไม่หลับนะคะถ้าเครียดในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือน้อยๆกับนะคะคนรักอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ยังมีคนรักนะคะมีคนในครอบครัวยังคงห่วงใยเราอยู่นะคะให้ระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษนี่เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวคนรักนะคะรวมถึงในเรื่องงานหรือเงินก็แล้วแต่ยังดีอยู่เหลือแต่ว่าเราอาจจะไม่สบายนะคะหรือคิดเครียดนะคะสะสมหมกมุ่นอย่างนี้ปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลข9 4 6 3 9 4 6 3ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะเริ่มงานใหม่เปิดกิจการใหม่เริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆสอบงานติดนะคะพี่น้องวันศุกร์บางท่านก็ให้ระมัดระวังบริวารจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องใหม่รับดาบเนาะบางท่านก็เดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานนะคะยังคงมีไฟมีพลังอยู่และไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันศุกร์สามารถแก้ไขได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะแก้ไขได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ด้วยสติปัญญาและก็ด้วยความที่เราขยันอดทนนะคะเรื่องการเงินก็ดีหาเงินเก่งแต่ใช้เงินนะคะ กับบริวารค่อนข้างที่จะมากอยู่นะพี่น้องวันศุกร์ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ เป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 1548 1548 ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน โอ้ยยังคงอึดทนยังคงทำงานเคลียร์งานหนักๆลุยๆนะคะยังไงแล้วก็มีครูบาอาจารย์ มีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดี ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เป็นพิเศษค่ะ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะนะใครที่ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียก็บอกว่าพักผ่อนพักร่าง หรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นิ่งๆนอนๆนิ่งๆเงียบๆไว้ก่อน ไม่ต้องวิ่งแกะวิ่งแก้เดี๋ยวเวลาจะเป็นตัวเยียวยาปัญหาของเราคลี่คลายไปในตัวเองนะคะ พี่น้องวันเสาร์คะพูดไว้อย่างนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 7 5 1 4 7 5 1 4 ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ